Kuian never 站带， always 站带， kuian 站带 and never always thank you. But always have drama, so we are quiet, quiet. We are quiet because so many drama 啦， we are cannot 要靠在吧， but we are good, we are no fighting, we are no ไม่มีอะไรไม่มี fighting ค่ะเข้าใจปะ We are ไม่มี fighting ค่ะ because drama so many, so we are quiet. Please stay here. Happy happy every day together love ค่ะหวังว่าทุกคนความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ในเมื่อมีวันนี้ได้ก็เพราะ FC ทั้งชาลี และขุยอันถึงรัก FC ของตนเองมากๆ
ไม่เคยคิดว่าจะแบบ <coughs> มานั่งร้องไห้ คนที่หนึ่งเลยนะผมพอดีว่าผมเห็นคอมเมนต์แบบหลายคนขอบคุณผมอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะ คนที่หนึ่งเลยนะอายชิบหายเลย <laughs> ร้องไห้คนที่หนึ่งเลยนะครับ จะได้แบบเข้าใจเลยใครจะไม่ชอบผมหรืออะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมจะจะพูดถึงกลุ่มคนที่สำคัญจริงๆนะที่แบบทำให้ทุกคนได้ไปเห็นความน่ารักนั้นนะที่ที่พวกคุณได้ได้เห็นกันจริงๆนะผมต้องขอบคุณชาวแก๊ง Charlie Family จริงๆนะครับ แก๊งแรกแก๊งแรกที่แบบ ไปบุกไลฟ์แรกตั้งแต่แรกเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นหน้า หน้าพวกเขามากพวกแก๊ง Charlie Family อ่ะนี่ผมผมร้องไห้เพราะแบบดีใจ มันได้เห็นแล้วมันแบบ วันนี้แบบโอ้มันเป็นแบบที่เราคิดไว้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
เป็นความเหมือนในจุดที่สะท้อนความหมายของการดำเนินชีวิตของทั้งคู่เลย ยามมีปัญหาชาลีเลือกที่จะประนีประนอมมีออกมาเตือนออกมาปรามบ้างตามสถานการณ์ เช่นเดียวกับขุยอันที่ยิ่งมีดราม่าถาโถม แต่ก็คงมี FC ที่เข้าใจ และเคียงข้างเสมอต่อให้สถานการณ์โหดร้ายแค่ไหน ด้วยเพราะทั้งคู่เข้าใจว่าที่มาอยู่จุดนี้ ได้ FC คือส่วนสำคัญที่สุดของความหมายแห่งครอบครัวนี้
Thank you, my family. ขอบคุณค่ะขอบคุณ my family ทุกคนอืม but ควาย so many เยอะมาก
ที่จะเป็นทั้งกำลังใจและพื้นที่ปลอดภัยของทั้งคู่ตราบนานเท่านาน ใช่บังเอิญหรือเกิดขึ้นเหนือคาดคิด ด้วยชีวิตของทั้งคู่รักสิ่งนี้ ที่ทั้งหมดคือความหมายของ FC ที่หยัดยืนและภักดีไม่เปลี่ยนไป คนที่อยู่พร้อมเคียงข้างทุกเวลา แม้ทุกยากอาบน้ำตาจะคราไหน ก็ยังมีรัก FC ที่เข้าใจ เฝ้าหยัดยืนในความหมายใจผูกพัน ผ่านเรื่องราวร่วมชีวิตของทั้งคู่ และคงอยู่ร่วมเคียงข้างไม่หวาดหวั่น รักที่ให้จะยืนยาวหมื่นพันวัน เราจะมีกันและกันด้วยหัวใจ ชาลีรักด้วยปกปักครอบครัวนี้ ขุยอันสู้ด้วยความดีรักษาไว้ ทั้งคู่เลือก FC ไว้ก่อนใจแลกใจ เป็นความหมายรักยิ่งใหญ่ด้วยใจจริง
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉัน คิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้าแต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจถึงกันแทนสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป